เสี่ยคะ
เสี่ยครับ
เสี่ยคะ เสี่ยคะเสี่ยพูด
เสี่ยพูดสักนิดนึงได้ไหมครับ
เสี่ยเดินทางมาจากไหนคะ
มาจากไหนครับผม
เสี่ยตั้งใจจะมามอบตัวเลยปะคะ
น่าจะคันนั้น
เสี่ยคะ
เสี่ยครับ
เสี่ยคะ เสี่ยคะเสี่ยพูด
เสี่ยพูดสักนิดนึงได้ไหมครับ
เสี่ยเดินทางมาจากไหนคะ
มาจากไหนครับผม
เสี่ยตั้งใจจะมามอบตัวเลยปะคะ เสี่ยคะเสี่ย
ชิวอยู่ไง เราก็ชิวอยู่ไง
เราเข้ามากี่โมงอะ
แต่เราเห็นแบบแรกเรารู้เลยนะ ที่เดลส่งให้พี่อ่ะ <laughs>
โอเคพี่ โอเค